ต้นสังกัดอัปเดตตารางงานเดือนมิถุนายนของคิมซอนโฮอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ซอลเอนเตอร์เทนเมนต์ได้อัปเดตตารางงานของคิมซอนโฮ โดยในเดือนนี้เขามีคิวซ้อมการแสดงละครเวทีเรื่อง Touching the World หนึ่งรายการ ทางซอลเอนเตอร์เทนเมนต์ยังมีหมายเหตุอีกว่า ตารางงานบางอย่างก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ แสดงว่าคิมซอนโฮยังมีคิวงานอื่นๆอีก โดยละครเวทีเรื่อง Touching the World จะทำการแสดงที่โรงละครเดฮังโลอาร์ตวันเธียเตอร์ สอง เป็นละครที่สร้างจากเรื่องจริงของนักปีนเขาสองคน ที่เริ่มต้นการเดินทางแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน โดยคิมซอนโฮจะกลับมาพบกับแฟนๆในบทบาทของโจ ชายหนุ่มที่ติดอยู่บนภูเขาหิมะ เนื่องจากภัยพิบัติ ละครเวทีเรื่องนี้มีกำหนดการแสดงครั้งแรกในวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม และเปิดจองตั๋วครั้งแรกในวันนี้ สอง มิถุนายน